สวัสดีค่ะ วิเชียรรถดีนะคะ วันนี้บีมมาอัปเดตรถที่ยังมีให้เลือกเหลือให้เลือกที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ราคาแบบย่อมเยากันก่อนนะคะ ก็ดูราคาถูกเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ว่ามีคันไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากดราก้อนกันก่อนเลยเพิ่งเข้านะคะ คันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็ขายตามสภาพนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ รถปี สี่สอง คศก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็กระจกอะไรก็จะได้เป็นไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในภายใน นี่ แผงประตูสวยเบาะสวยเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ภายนงภายใน นี่นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ สภาพแม็กไลเนอร์ก็สภาพดีนะคะ แม็กสวยๆนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ยังไม่เก็บสี เนี่ยจะมีร่องรอยนิดนึงนะคะ เนี่ยสียังไม่ได้เก็บก็จะมีขีดข่วนหน่อยนะคะ คันแรกนะคะ คันที่สองนะคะ ใครหาสี่ประตู คันนี้ก็ราคาย่อมเยาเหมือนกันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สี่ประตูตัว Isuzu Direct นะคะ ก็จะเป็นตัว มือหมุนนะคะ ภายนงภายในก็สภาพดีนะคะ เดี๋ยวบีเปิดให้ดูนี่ นี่เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง คอนโซล คอนโซลว่าสั้น คอนโซลเดิมๆสวยๆนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน เห็นไหมเบาะด้านในสวยๆนะคะ เบาะหนังด้วย แม็กไลเนอร์สภาพดีไม่มีเจาะรูมา สีสันสวยรอบคันนะคะ ได้สีฟ้าแจ่มๆเลยนะคะ นี่ภาษีหกเก้าเลยนะคะ ปีหน้า แสนสามหมื่นเก้าพันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อ่ะ มาดูคันต่อไป เสียงดังมากเลย รถใหญ่ คันต่อมานะคะ คันนี้ก็ราคาย่อมเยานะคะ หลักหมื่นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัวเตี้ยแคปเตี้ยนะคะ รุ่น เอส เอ็กซ์ มือหมุนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้แต่งใส่แม็กใหม่ให้สวยเลยนะคะ หล่อๆ สี่ล้อนะคะ สภาพก็เดิมๆ ยังไม่ได้มีการเก็บงานเก็บสีนะคะ นี่ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ด้านใน ด้านใน ปึ๊บ เปิดประตูออกมา นี่ แผงประตูสวยนะคะ เบาะสภาพดี เบาะผ้าเดิมๆนะคะ คอนโซล คอนโซลสวยค่ะ ด้านหลัง ดูด้านหลัง สภาพดีมากๆนะคะ เบาะยังแน่นๆนะคะ พนักพงพนักพิงก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เข้าไร่เข้าสวน ใครเอาไปขับนะคะ ชิวๆ ราคาเบาๆ เครื่องดีนะคะ ภาษีไม่ขาด หกเก้า ด้วยนะคะ อ่ะ ขยับมาดูเป็นตัววีโก้กันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นตัววีโก้ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ได้เดิมหน้าหลังเลยนะคะ สภาพดีติดฟิล์มรอบคัน ภาษี หกเก้า นะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดีนะคะ รถมีอินเตอร์นะคะ ราคาเปิดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดูสีสันรอบคันสวยนะคะ ก็จะได้รุ่นตัว G ด้วยนะคะ ก็จะมี แอร์แบ็ก นะคะ รุ่นตัวท็อปค่ะ ดูภายนงภายในค่ะ สวยๆนะคะ เบาะผ้าแน่นๆเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย คอนโซลสวยนะคะ นี่ดูพวงมาลัยไม่มีแตกลายงานะคะ ข้างลงข้างหลังเดิมๆไม่มีตีตู้นะคะ เพดงเพดานสภาพดีนะคะ แม็กไลนงไลเนอร์สวยนะคะ แม็กสวยเลยนะคะ อ่า คันนี้แสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะคะ คันต่อมาวีโก้เหมือนกันนะคะ เป็นปีศูนย์เจ็ดเหมือนกันนะคะ คันนี้ทะเบียนนครพนม นครพนมเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภาษีหกเก้าเหมือนกัน อินเตอร์นะคะ อ่ะ ดูเทียบกันนะคะ คันนี้ แสนสี่หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวดูภายในนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ มาดูสภาพภายในค่ะ นี่ เบาะเบอะ มีเปื้อนเล็กน้อยตรงนี้นะคะ คอนโซลคอนโซล นี่ ด้านบน ด้านหลัง เบาะเบอะนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เล่มเอกสารครบ คันนี้อยู่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะคะ ราคาเบาๆย่อมเยาไม่เกินแสนห้านะคะ สดต่อรองได้อีกนะคะ แล้วก็อีกคันถ้าใครหาเป็น วีโก้ Smart Cab ก็มีนะคะ นี่เพิ่งเข้าเหมือนกันนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่แสนแปดหมื่นเก้าพัน รถปีศูนย์แปดเครื่อง สองจุดห้า นะคะ มีอินเตอร์เปิดแคปได้นะคะ ดูรถสีสันสวยงามนะคะ เครื่อง ดี โฟร์ ดี มีไฟตัดมงตัดหมอบพร้อมนะคะ มีติดอะไรมาด้วยเนี่ย ไฟด้านหน้า คู่หน้านะคะ แล้วก็ภาษีหกเก้านะคะ กระจงกระจกไม่มีแตก มีกล้องหน้าให้ด้วย ดูด้านในค่ะ มีตีลำโพงมาให้นะคะ หนึ่งดอกน้อย ด้านหลังนะคะ นี่ มีตีตู้ลำโพงด้านหลังมานะคะ มีเครื่องเล่นตัว power ให้ด้วย เบาะเบอร์เป็นหุ้มหนังมานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะกว้างหน่อยตรงเนี้ยนะคะ ใช้พื้นที่หน่อยเพราะว่าเป็นตู้ลำโพงนะคะ ด้านใน แล้วก็จอจะได้กล้องหน้านะคะ พร้อมกระจกหน้านะคะ คันนี้ นี่สภาพแม็กไลนงไลเนอร์ข้างหลังสวยนะคะ คันนี้ก็เปิดอยู่ที่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ มีวีโก้ก็มีให้เลือกประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็มีวีโก้ตัวสูงนะคะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละคันนะคะ เดี๋ยวมาดูคันนี้เป็น D-Max นะคะ แค่หา All New อยู่นะคะ สี่ประตูเราก็จะมีตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งคันนะคะ คันนี้เลยสีดำ ปี สองพันสิบสาม รุ่นตัวท็อปนะคะ แซด วี จี เอส Highlander สี่ประตูนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า เอ่อ โปรเจคเตอร์นะคะ สีสันสวยรอบคัน มาดูด้านในกันหน่อยค่ะ คันนี้ทะเบียนเชียงใหม่เลย แม็กหมึกเดิมๆนะคะ ด้านในโทนดำนะคะ เบาะผ้าสวยๆนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ คอนโซลหน้าได้จอได้กล้องหลังนะคะ นี่ น็อตเนิร์ดเดิมๆนะคะ ดูด้านหลังค่ะ กว้างๆนะคะ ขึ้นลงสะดวก อ่า ปี สิบสาม นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภาษีขาดหรือยัง ขาดแล้วปีหนึ่ง อันนี้ก็ราคาพร้อมต่อภาษีให้พร้อมนะคะ พร้อมโอนพร้อมต่อภาษีนะคะ คันต่อมา All New เหมือนกันแต่เป็นตัวเตี้ยนะคะ ก็เปิดแคปได้นะคะ ปี สองพันสิบสาม เท่ากันเลย เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ตัวเตี้ยใครหาไปใช้งานขนคงขนของนะคะ ขนคนก็ได้ ภาษี หกเก้า นะคะ ใช้งานต่อยาวๆ ภายนงภายในนี่ โทนเบจตัดดำนะคะ ตัวเนี้ยปุ๊บ อ่า ด้านในก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เดิมๆนะคะ ดูเบาะเบอะนะคะ ก็อยู่ในสภาพดีเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆนะคะ เครื่องลงเครื่องเล่น แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ราคาเปิดอยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ โอเค ทีนี้มาดูตัวสูงกันบ้างที่เป็นตัวแคปเปิดได้นะคะ อันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัวท็อป แซด วี จี เอส นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ ภาษี หกเก้า เลย แล้วก็ดูสภาพรถค่ะ แม็กเดิมๆนะคะ สีสันสวยงาม แล้วก็ได้ไฟ Daylight ด้วยนะคะ รถกทม มาดูด้านในค่ะ แต่งโทนดำนะคะ นี่ เปิดออกก็จะกว้างๆนะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลหน้าสวยเดิม อ่า เพดงเพดานสภาพดีนะคะ น็อตเนิร์ดเดิมๆไม่ขยับนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ All New ตัวสูง Top แซด วี จี เอส นะคะ และคันสุดท้ายนะคะ ใครหา วีโก้ แชมป์นะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้สวยมากๆนะคะ สวยเดิมเลย อ่า เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว E แชมป์มีอินเตอร์นะคะ เดิมหน้าหลังน็อตไม่ขยับนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็ภาษี หกเก้า ค่ะ มาดูด้านตรงด้านหน้า สภาพดี ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ดูแม็กเดิมๆของ Toyota นะคะ สวยรอบคัน มาดูด้านในกันบ้างนะคะ เปิดแคปได้นะคะ นี่ กว้างๆนะคะ ภายนงภายในสวย เบาะผ้าเดิมๆนะคะ โรงงาน คอนโซลหน้าดูได้ ถุงลมนิรภัยด้วยนะคะ แล้วก็ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นเดิมๆสวยนะคะ แอร์แบ็กด้านหน้าฝั่งคนนั่งก็มีนะคะ ด้านหลังเบาะหนังนุ่มๆนะคะ เต็มๆนะคะ ไม่มีฉีกขาดนะคะ คันนี้ราคาเปิดนะคะ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ ก็สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถ วิเชียรรถดีนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะคะ แวะมาดูรถกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีรถเข้าอีก สาม คันนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันค่ะ ก็ใครสนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ